ไปต่อหรือพอแค่นี้ ห้า วิธีดึงสติเมื่อถูกนอกใจ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Hi Five on Top ทุกคน วันนี้เราจะมาขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับความรัก ที่ใครๆหลายคนเคยเจอ ถ้าหากว่าแฟนของเรานอกใจ หลายต่อหลายครั้งควรทำอย่างไงดี อีกปัญหาความรักที่เป็นเหมือนโจทย์ง่ายๆ แต่ถ้าเราได้เจอเข้ากับตัวเองจริงๆ ก็ยากที่จะหาทางออกได้เช่นกัน เพราะความรักที่ถูกต้องและมีความสุข ควรอยู่บนพื้นฐานของคำว่าคนสองคน แต่ถ้าเมื่อใดที่มีบุคคลที่สามเข้ามาแทรก มันจะกลายเป็นปัญหาความรักที่ toxic ทันที และบางครั้งก็อาจจะแก้ไขได้ยาก หากคนที่ถูกนอกใจยังคงรักมาก หลอกตัวเองและให้อภัยซ้ำๆอยู่ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ Hi Five on Top ขอมารับบทเป็นที่ปรึกษาปัญหาหัวใจ และพร้อมให้คำแนะนำที่สามารถนำไปปรับใช้กันได้จริง เกี่ยวกับปัญหาความรักที่ว่า กลัวแฟนนอกใจ และถ้าถูกแฟนนอกใจหลายครั้ง ควรทำไงดี ควรให้โอกาสหรือพอแค่นี้ เราต้องมาทำความรู้จักกันก่อนนะคะว่าพื้นฐานของความรักหรือชีวิตคู่คืออะไร อย่างที่กล่าวไปข้างต้นว่าพื้นฐานของความรักที่ถูกต้อง ต้องอยู่บนพื้นฐานของความรู้สึกและความซื่อสัตย์ของคนสองคนเท่านั้น ถ้าหากมีบุคคลที่สามหรือสี่เข้ามาพัวพัน ย่อมเป็นเรื่องที่ผิด และนั่นจะเป็นบ่อกเกิดของความทุกข์ในความสัมพันธ์ เพราะการที่มีบุคคลที่สามเข้ามาแทรกกลางระหว่างความสัมพันธ์นั้นหมายถึงการนอกใจและการไม่ซื่อสัตย์ต่อคนรัก ซึ่งถือว่าเป็นความผิดมหันต์ที่ไม่ควรทำและไม่มีใครสมควรได้รับการกระทำเหล่านี้ค่ะ แน่นอนว่าการนอกใจมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้น แต่ถ้ามันได้เกิดขึ้นแม้แต่ครั้งเดียว นั่นหมายความว่าเขาทำผิดและไม่ซื่อสัตย์ต่อคุณ คำตอบง่ายๆแบบใช้สมองในการแก้ไขปัญหาของการถูกนอกใจนั่นก็คือ คุณควรพอค่ะ แต่อย่างว่าล่ะค่ะ ความรักเป็นเรื่องของความรู้สึกมากกว่าการใช้เหตุผล หากคุณนั้นยังคงเป็นฝ่ายที่รักมาก และไม่พร้อมจะปล่อยเขาไป คุณก็มักจะหาเหตุผลและข้อดีด้านอื่นๆของเขามาหักล้างความผิดนี้ จนกลายเป็นการเคลียร์ใจ ให้อภัย และเริ่มมีการตั้งกฎเกณฑ์ของความสัมพันธ์ที่มากขึ้น และนี่ก็อาจเป็นอีกหนึ่งหนทางที่ใครหลายคนเลือกทำเมื่อถูกแฟนนอกใจนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นพวกเราชาว Hi Five on Top เข้าใจพวกคุณนะคะ เราจึงมี ห้า วิธีดึงสติเพื่อพิจารณาความสัมพันธ์ก่อนตัดสินใจว่าควรให้อภัยหรือพอแค่นี้กับการที่ถูกแฟนนอกใจหลายครั้งมาบอกกันค่ะ หนึ่ง ตั้งกฎให้แก่ตัวเองและเขา ถ้าคิดในแง่ดี คนเราสามารถทำผิดกันได้ แต่ถ้าเป็นเรื่องของการนอกใจ ผิดแค่ครั้งเดียวก็ถือว่าไม่ซื่อสัตย์ แต่ถ้าคุณยังรักเขาอยู่ ให้คุณลองคิดบวกและเคลียร์ใจกับเขาตรงๆ เพราะบางทีมันอาจจะเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบที่เผลอพลั้งพลาดไปของเขาเอง ซึ่งถ้าคุณและเขายังรักกันอยู่จริงๆ คุณจะหาทางออกด้วยกันได้ เช่น การตั้งกฎเกณฑ์ขึ้น ถ้าจับได้ว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซ้ำสอง คุณกับเขาต้องจบความสัมพันธ์ลงด้วยดี สอง ถามตัวเองว่ารับได้ไหมกับพฤติกรรมการนอกใจและหยุดหลอกตัวเอง ร้อยทั้งร้อยไม่มีใครรับได้หรอกค่ะ เพราะฉะนั้นหยุดหลอกตัวเองว่าเราเข้มแข็งและยอมรับเรื่องเหล่านี้ได้ มิเช่นนั้นคุณอาจเป็นของตายของเขาเป็นทันที เพราะการที่แฟนนอกใจหลายครั้งนั้น มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือผิดพลาด แต่มันคือความตั้งใจค่ะ ถ้าเขาไม่ได้ตั้งใจและรักคุณคนเดียว เขาจะพลาดแค่ครั้งเดียว หรือไม่มีทางผิดพลาดเลยค่ะ สาม อย่าเชื่อคำแก้ตัวถ้าคุณมีหลักฐานชัดเจน เบื้องต้นของคนทำผิดมักไม่ยอมรับผิด และคนที่เจ้าชู้ก็มักมีนิสัยรักพี่เสียดายน้อง เขาจะไม่ยอมปล่อยคุณไปง่ายๆ แม้ว่าคุณจะจับได้คาหนังคาเขา เขาจะขนคำพูดสวยหรู หรือชักแม่น้ำทั้งห้ามาพูดกับคุณ ให้คุณใจอ่อนและให้อภัยเขา หรือยิ่งไปกว่านั้น เขาอาจจะโยนความผิดครั้งนี้ให้แก่คุณก็เป็นได้ เช่น กล่าวหาว่าคุณนั่นแหละที่ไม่ใส่ใจเขา เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาต้องนอกใจคุณ เพราะฉะนั้นจงตั้งสติแล้วควรถอยออกมา เพราะการนอกใจไม่ควรเกิดขึ้นมากกว่าหนึ่งครั้ง สี่ คนเราไม่ควรเจ็บซ้ำๆกับเรื่องเดิมๆ หากคุณต้องเสียใจกับการถูกแฟนนอกใจหลายครั้ง คุณควรบอกตัวเองให้พอ และไม่ควรไปต่อค่ะ กลับมารักตัวเองซะบ้าง เพราะเวลาทุกวินาทีของเรานั้นมีค่า เราจึงไม่ควรเสียเวลาอยู่กับคนที่ไม่เห็นค่าในตัวเราค่ะ ห้า จงใช้สมองมากกว่าความรู้สึก หยุดหาความดีจากตัวเขาเพื่อมาลบล้างความผิดที่เขานอกใจ เพราะการนอกใจเท่ากับการไม่ซื่อสัตย์ เป็นความผิดที่ร้ายแรงที่สุดในความสัมพันธ์ อย่าให้ความรู้สึกที่ยังอาลัยอาวรณ์บงการชีวิตคุณ คุณควรเดินออกมาเพื่อเจอคนที่เคารพและซื่อสัตย์ต่อคุณจริงๆค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเพื่อนๆ สำหรับคำแนะนำทั้งห้าข้อที่เราได้นำเสนอไป แต่แอดอยากจะบอกกับเพื่อนๆว่าไม่มีคำแนะนำหรือวิธีการวิเศษใดๆที่ทำให้คุณดีขึ้นได้เมื่ออกหัก ถ้าคุณนั้นไม่เริ่มต้นจบปัญหาที่ตัวคุณเอง คุณต้องหยุดหลอกตัวเอง เพราะการนอกใจนั้นคือความไม่ซื่อสัตย์ต่อคนรัก หากโดนกระทำแค่ครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้วค่ะที่จะอดทน คุณควรหันมารักตัวเองและ move on ไปข้างหน้ากันเถอะค่ะ อย่างเช่นตัวแอดมินเองก็เคยประสบปัญหากับการถูกคนรักนอกใจ เข้าใจเลยค่ะว่ามันทั้งเสียใจและเจ็บช้ำอย่างมาก แต่เมื่อแอดตั้งสติ และคิดได้ว่าเราไม่ควรให้ค่ากับคนที่ไม่เห็นค่าในความรักของเรา แอดจึงทำใจแล้วเดินออกมาค่ะ ที่สำคัญเราต้องรักตัวเราเองให้มากๆค่ะ เพราะไม่มีใครจะรักเราได้มากเท่ากับการที่เรารักตัวเราเอง และสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังประสบปัญหากับความรักอยู่ ขอให้ทุกคนผ่านมันไปได้นะคะ และสำหรับวันนี้พวกเราชาว Hi ไฟว์ on Top ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปใหม่ๆมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ